2 JK สวัสดีค่ะ มาแล้วทุกท่านรถราคาหายากนะคะ มิราจหลักหมื่นนะคะ มิตซูบิชิมิราจปี 2012 ค่ะ สีดำนะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถยนต์ตัวท็อปในปี 2012 ค่ะ แม็กสวยภายในสวยในกระจกขึ้นลงไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้ รถ 3 มือค่ะ หน้าเดิมนะคะ ท้ายเดิม วิ่งดีประหยัดน้ำมันค่ะ เครื่อง 1,200 ซีซี GLS เกียร์ปกติสีสันดูดี รถไม่มีชนหนักไม่เคยติดแก๊สนะคะทรงดีค่ะ 99,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมใช้พร้อมวิ่งต่อได้เลยนะคะ รถอยู่แถวจอหอโคราชค่ะ สนใจ โทรคุยสอบถามได้นะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ให้ใต้คลิปค่ะ แต่อย่างไรก็ต้องเน้นโทรและไปดูเองนะคะ เพราะแอดไม่ใช่ผู้ขายนะคะ มาพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้ามาเลือกชมหน้าช่องกันได้ตลอดนะคะ มีลงคลิปใหม่กันในทุกๆวัน ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดี